สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในวันนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง และสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ว่าทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ สำหรับเนื้อหาคอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้นะครับ หลักๆจะเป็นบทให้สัมภาษณ์แบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ เอริกเทนฮากนะครับพูดถึงประเด็นต่างๆ หลังจากจบเกมที่แมนยูไนเต็ด บุกไปเอาชนะเรอัลโซซิดาดได้ถึงสเปนเลยนะ แต่ว่ายังไม่เพียงพอสำหรับการเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม จบนะฮะ ด้วยการเป็นอันดับสองกลุ่มต้องรอไปจับฉลากเพลย์ออฟเจอกับบรรดาทีมเพื่อนรักนะฮะ ที่ตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อยากเจอทีมไหนนะฮะ ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน คอมเมนต์มาบอกกันได้ แต่ดูจากแนวโน้มทิศทางเนี่ย เหมือนกับว่าหลายๆท่าน อยากจะเจอกับบาร์ซ่าหรือไม่ก็ยูเว่นะ ไม่มีใครแบบออกแนวฉีก อยากเจอชักต้าโดเนตอะไรพวกนี้บ้างอะ <laughs> อยากเจอแต่แบบตึงๆนะ ก็จะมีบทให้สัมภาษณ์หลังเกมของเอริกเทนฮาก แล้วก็รวมไปถึงนะครับ บรูโน่แฟร์นันด์ด้วยนะ แล้วก็พอลสโค ตำนานของแมนยูไนเต็ด ออกมาสับนะ วิพากษ์วิจารณ์ถึงแท็กติก ในเกมนัดล่าสุดของเอริกเทนฮาก แล้วก็แถมข่าวตลาดซื้อขายนักเตะไปให้ นิดๆหน่อยๆท้ายคลิปเกี่ยวกับเรื่องของชูเอาเฟลิก ท่านผู้ชมครับมากันที่ก่อนอื่นเลยนะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมกับ Adidas จัดทำคลิปนะ เป็นเหมือนกับ story นะครับ ตำนานเสื้อหมายเลขเจ็ดของสโมสรแมนยูไนเต็ดอ่ะแต่เดี๋ยวก่อน เขาหมายถึงตำนานที่ใส่เสื้อเบอร์เจ็ดผมรู้นะท่านผู้ชม จะเล่นมุกอะไรกันเนี่ย ดีมาลงดีมาเลียอะไรเงี้ยอเล็กซงอเล็กซิสนักเปียโนเขาไปดูใน Facebook นี่โหยมากันเต็มเลย ไอ้ดีมาเลียเดี๋ยวนี้กูเห็นชื่อมึงบ่อยนะเนี่ย มี something อะไรหรือเปล่าไม่รู้ พูดถึงที่แรกกูก็ได้ด่ามึงทุกที แต่ช่างมันก่อนนะ ช่างงูเห่าหางกระดิ่งก่อน เรามาพูดกันถึงแมนยูไนเต็ดนะครับ ร่วมกับ Adidas จัดทำคลิปนะ เออ เหมือนกับเป็น story นะ ตำนานเสื้อหมายเลขเจ็ดของแมนยูไนเต็ดสี่สุดยอดตำนานหมายเลขเจ็ดแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด จริงๆในคลิปเนี่ยก็มีน้องเอลล่าทูนด้วยนะครับ ที่เป็น นักฟุตบอลหญิงของแมนยูไนเต็ดเจ้าของเสื้อหมายเลขเจ็ดคนปัจจุบันนะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยมี เด็กดาวรุ่งผู้หญิงคนหนึ่งกับโชล่าโชเลติเล่ที่เขาก็เอาเข้ามาประกอบในคลิปด้วยนะครับ มากันที่บทให้สัมภาษณ์ของสี่สุดยอดตำนานหมายเลขเจ็ดแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด เริ่มกันที่แบรนด์ร็อบสันนะ ค่านิยมของการสวมเสื้อเบอร์เจ็ด ถูกสั่งสมมาตั้งแต่ยุคของจอร์จเบส เมื่อถึงวันที่ผมน่ะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีม ผมเลือกจะสวมเสื้อเบอร์เจ็ดมาโดยตลอด ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นเลขนำโชคนะสำหรับผม แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็ประสบความสำเร็จ ผมมีความสุขมากๆ ผมได้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดต่อเนื่องยาวนานนะ ถึง สิบสอง ปี และนี่คือบทให้สัมภาษณ์ของกัปตันมาเวลนะครับ ตำนานอีกคนหนึ่งหมายเลขเจ็ดของแมนยูไนเต็ด มากันที่เอริกเดอะคิงคันโตนากันบ้าง โดยทั่วไปแล้วนะ ไม่ต้องเป็นเบอร์สิบ ที่เป็นเบอร์เสื้อสำหรับซุปสตาร์ประจำทีม แต่สำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เบอร์เจ็ด มันมีอะไรมากกว่านั้น คนที่จะได้สวมเสื้อเบอร์เจ็ดต้องเป็นคนที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ได้รับอิสระในการลงเล่นมากกว่าผู้เล่นคนอื่นภายในทีม และเมื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมอบเสื้อหมายเลขเจ็ดนี้ให้กับผม ผมจึงสามารถเล่นฟุตบอลได้อย่างมีอิสระ เหมือนกับตอนที่ตัวเองนั้น เล่นกับเพื่อนๆ อยู่ที่ริมถนนข้างทาง และแฟนบอลก็ชอบนะ ที่จะได้เห็นนักเตะของตัวเองเล่นเป็นแบบนั้น ต่อไปมากันที่เดวิดเบคแฮมกันบ้าง หลายๆคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ เชียร์แมนยูเพราะพี่เบคก็มีเหมือนกันสามารถแสดงตัวมาได้ นี่เรียกได้ว่าเป็นไอดอลนะ เป็นไอคอน เป็น legend ตลอดกาลอีกคนหนึ่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เบคแฮมนะครับกล่าวว่า ผมเป็นแฟนบอลของแมนยูไนเต็ด มาตั้งแต่จำความได้ ตั้งแต่ช่วง สี่ห้า ขวบเลยก็ว่าได้นะ ผมรู้ดีว่ามันเป็นเบอร์เสื้อที่สำคัญมากที่สุดขนาดไหน ผมคิดว่า ผมถึงขั้นร้องไห้เลยแหละ ตอนที่ทราบว่าตัวเองนั้น จะได้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ด ผมรีบโทรหาคุณพ่อเป็นคนแรก พ่อผมน่ะเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดังนั้นนะการที่ลูกชายของตัวเองได้ลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ มีหนำซ้ำ ยังได้มีโอกาสสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดอีกด้วย มันเป็นอะไรที่ มีคุณค่าและก็มีความหมายมากๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เจ้าของรางวัลนะฮะบัลลงดอร์คนล่าสุดของสโมสร คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ Greatest of all time โรนัลโดนะครับกล่าวว่า นักเตะทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือจะเรียกได้ว่าทั้งโลกเลยก็ว่าได้ ต่างทราบดีว่า หมายเลขเสื้อเบอร์เจ็ดของสโมสรแห่งนี้ เป็นเบอร์เสื้อที่แตกต่างจากเบอร์อื่น เป็นเบอร์เสื้อที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ตอนแรกที่ผมย้ายมาเนี่ย ผมมีความรู้สึกประหม่ามากๆนะ ที่ได้เจอแฟนๆ เต็มความจุของสนามโอลด์แทฟฟอร์ด นอกจากนี้ ความหลงไหล ความคลั่งไคล้เสียงเชียร์ ที่พวกเขาเนี่ย support ทีม มันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ มันเป็น moment ที่ผมประทับใจมากๆนะ กับการที่ป๋าเฟอร์กี้เนี่ยบอกกับผมว่า รอนนี่ นายน่ะ จะได้ใส่เสื้อเบอร์เจ็ด มันเป็นภาพความทรงจำที่ผมไม่มีวันลืมได้เลยนะ ตลอดชีวิต แต่ในขณะเดียวกันผมก็มีความรู้สึกที่ดีใจมากๆนะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ป๋าเฟอร์กี้ เป็นคนที่มอบเสื้อเบอร์นี้ให้กับผม เขามองเห็นว่าคริสเตียโน่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับการใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จริงๆแล้วอะถ้าเกิดผมตีความหมายรูปนี้ไม่ผิดนะ เสื้อหมายเลขเจ็ดที่วางไว้บนเก้าอี้อ่ะเขาน่าจะเว้นไว้สำหรับจอร์จเบส ซึ่งจอร์จเบสนะครับ ก็เป็นตำนานนะหมายเลขเจ็ดอีกคนหนึ่งของสโมสร จอร์จเบสก็เสียชีวิตไปแล้ว ผมไปอ่านมาคอมเมนต์นะแฟนบอลต่างประเทศนะครับ ก็มีคนพูดถึงเอดิสันคาวนี่ด้วย นี่ก็เป็นหมายเลขเจ็ดอีกคนหนึ่งที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมนะครับ ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าแฟนบอลเนี่ยหลงรักเช่นเดียวกันด้วย แล้วก็มีบางส่วนนะฮะคอมเมนต์ถึงไมเคิลโอเว่น <laughs> ท่านผู้ชมครับต่อไปนะฮะมากันที่บทให้สัมภาษณ์นะครับ หลังจบเกมของเอริกเทนฮากเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ เทนฮากนะครับบอกว่าในเวลานี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีตัวเลือกนะในแนวรุก เรากำลังเจอกับปัญหาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นเ, เรื่องของอันโตนี่ มาซิยาวทั้งคู่เนี่ยกำลังรีดสภาพความฟิต เจดอนซานโชก็มีอาการป่วยก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามการขึ้นมาของอเลฮานโดกลานาโชเขารู้สึกประทับใจแล้วก็พึงพอใจมากๆกลานาโชเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความอันตราย ส่วนเรื่องของการจบอันดับที่สองของกลุ่มนะครับเทนฮากบอกว่ารู้สึกผิดหวังนะพวกเราเนี่ยต้องการเป็นอันดับหนึ่งอยู่เสมอแต่เมื่อเราทำไม่ได้เราก็ผิดหวัง อย่างไรก็ตามฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันอาจจะมีบางครั้งที่คุณไม่ได้ผลการแข่งขันที่คุณเนี่ยพึงพอใจบางทีคุณก็จะไม่ได้รับสิ่งที่คุณสมควรได้รับ เกมนัดแรกเนี่ยที่เราเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจุดโทษที่เราเสียมันไม่ควรนะที่จะเป็นจุดโทษเลย ในวันนี้พวกเราเป็นฝ่ายมีชัยผมมีความสุขมากๆกับชัยชนะนั้น กลับมาที่เรื่องของกรานาโชนะครับเทนฮากมองว่าจะยังสามารถพัฒนานะ ต่อไปได้อีกเรื่อยๆอ่ะเขาสามารถทำประตูได้ เขามีความกระตือรือร้นในการจะลงมาช่วยวิ่งเล่นเกมรับ ถ้าเกิดเขายังสามารถมีทัศนคติทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ผมจะมีความสุขมากๆนะผมจะแฮปปี้มากๆ ส่วนเรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับเทนฮากบอกว่าผมรู้ดีว่าเขาสามารถเล่นได้ดีมากกว่านี้นะ เพราะว่าผมอ่ะรู้จักเขาเป็นอย่างดีจากมาตรฐานเดิม แต่เขาก็ทำในสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืนตำแหน่ง การพยายามช่วยเล่น pressing แต่ผมคิดว่าเขาสามารถทำได้ดีมากกว่านั้น และนั่นน่ะคือคุณภาพที่แท้จริงสำหรับเขา เขายังคงเป็นตัวอันตราย เป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพ ในการสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง ส่วนเรื่องของการ drop มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เทนฮากบอกว่า เราต้องวางแผนนะ ระยะยาวอ่ะ หลายๆเกม แรดฟอร์ดเองก็ลงเล่นมาติดๆกันก่อนหน้านี้ จนมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเมื่อช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน แล้วมันทำให้เขา ต้องหายหน้าหายตาไปพักหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้ จากจำนวนเกมการแข่งขัน ที่กำลังจะมาถึงเราต้องการเขา ดังนั้น จึงจำเป็นต้องพักเขาบ้าง เขาสำคัญกับเรา เรื่องของอาการบาดเจ็บของบรรดาตัวรุกนะครับ ว่าจะพร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ไหม ที่จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่า ซานโช อันโตนี่นะ แล้วก็อองโทนี่มาซิยาว จะฟิตทันไหม เทนฮากบอกว่ามันยากนะ ที่จะพูดในตอนนี้ ผมต้องคุยกับทีมแพทย์อีกทีนึง เพื่อที่จะดูว่าพวกเขาพร้อมไหม ความคืบหน้าของพวกเขาเป็นอย่างไร ในตอนนี้นะครับ เอริกเทนฮากประสบปัญหาเรื่องของตัวเลือกในแนวรุก ที่มีอาการไม่พร้อมนะ เออ ทั้งบาดเจ็บแล้วก็ป่วย ก็สามคนนั่นแหละ และยังขาดบรูโน่แฟร์นันด์ด้วยนะ ซึ่งปีที่แล้วนะครับบรูโน่ เป็นคนที่ทำสองประตู ในวันที่บุกไปเสมอ สองสอง นะครับโหเกมนั้นน่าชนะมาก ตะกี้ผมพูดถึงบรูโน่แฟร์นันด์ใช่ไหมครับ มากันที่บทให้สัมภาษณ์ของบรูโน่นะ กล่าวถึงอเลฮานโดกลานาโช อเลฮานโดเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆ เขาทราบดีว่าพวกเราอ่ะต้องการอะไรจากเขามากกว่านี้ แต่ในตอนนี้เขายังเด็กมาก และเขากำลังพัฒนาฝีเท้า ในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมา เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเอง ในช่วงทัวร์ pre-season เนี่ย เขาไม่ได้มีทัศนคติที่มันถูกต้อง อย่างที่พวกเราอยากให้เขามี เฮ้ย เดี๋ยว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  เขาไม่ได้มีทัศนคติที่ถูกต้อง ตกลงแล้วเนี่ย นักเตะที่มีข่าวว่า ซ้อมสาย เออ มาซ้อมสาย คือการนาโชจริงใช่ไหม ยังไม่มีการยืนยันนะครับท่านผู้ชม เป็นแค่ข่าวเฉยๆนะ ซึ่งผมดูทรงแล้ว ไม่น่าจะพลาดหรอกมั้ง บรูโน่นะครับ บอกว่าในช่วงทัวร์ pre-season เขาไม่ได้มีทัศนคติที่ถูกต้อง อย่างที่เราเนี่ยอยากให้เขามี นั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่ค่อยได้รับโอกาสก่อนหน้านี้ ในตอนนี้เนี่ยเขาได้รับโอกาสมากขึ้น เขาฝึกซ้อมได้ดีขึ้น เขามีทัศนคติที่มันแตกต่างไปจากเดิม ทำให้เขาสมควรได้รับโอกาสในการลงเล่น และเขาก็สามารถทำได้ ทุกๆคนแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของเขา แล้วก็มีความยินดีที่เขาสามารถทำประตูแรกได้สำเร็จ นอกจากนี้นะครับก็มีประเด็นที่ว่าแมนยูไนเต็ดต้องเจอกับทีมที่ตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บรูโน่บอกว่า ไอการที่เราต้องไปเพลย์ออฟนะ กับทีมที่ตกมาจาก ยู ซี แอล ส่วนตัวผม ไม่มีปัญหาอะไรเลย พร้อมนะครับที่จะต้องเจอกับทุกทีมไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตาม เราต้องพร้อมอยู่เสมอ แต่ในตอนนี้ โฟกัสของเราต้องอยู่ที่ในเกมลีกที่พบกับแอสตันวิลล่า ซึ่งเขาก็ไม่สามารถลงเล่นได้ ก็จะเอาใจช่วยนะครับเพื่อนร่วมทีมให้พยายามบุกไปคว้าสามแต้มสำคัญ รักษาโมเมนตัมของทีมไว้ให้ได้ มากันที่พอลสโคกันบ้าง ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแท็กติก ของเอริกเทนฮากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งหลัง พอลสโคนะครับกล่าวว่า ผมมองว่าแท็กติกในช่วงครึ่งหลังเนี่ย มันดูมั่วๆซั่วๆไปหน่อยนะ ดูมึนงง ไม่ค่อยมีวิธีการ เหมือนกับทีมลีกวันลีกทูเลยก็ว่าได้ อาจจะดูแรงไปหน่อยนะ แต่สำหรับผมอ่ะในช่วงครึ่งหลัง มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าเขาก็คือเอริกเทนฮาก พยายามไปทำอะไร เริ่มจากการเปลี่ยนวิกตอร์ลินเดเลิฟ ปรับมาเล่นหลังสาม คือก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาสามารถที่จะต่อกรกับโซเซดัดได้ จนกระทั่งลินเดเลิฟถูกเปลี่ยนตัวออกไป แล้วก็ปรับระบบมาเล่นหลังสามนั่นแหละ เขาให้คาเซมิโร่ ปักหลักคุมพื้นที่อยู่ข้างหน้าแผงกองหลังสามคน จากนั้นผู้เล่นที่มีความเร็วนะอย่างมาคัสแรดฟอร์ด ก็ถูกส่งลงมาแทนดอนนี่ฟานเดเบกแต่เป็นในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขสิบ playmaker นั่นน่ะ มันไม่ใช่ตำแหน่งของมาคัส เขามีความเร็วเขาต้องอยู่ริมเส้นเขาต้องการพื้นที่รับบอล แล้วก็ต้องทำหน้าที่ในการเอาชนะลายกองหลังคู่แข่ง นอกจากนี้นะ เขาก็เปลี่ยนแฮร์รี่แม็กควาย มายืนกองหน้าคู่กับคริสเตียโนโรนัลโด มันกลายเป็นเกมที่คุณ ต้องเล่นบอลยาวคอสบอลเข้าไปโยนเข้าไปแต่พอถึงเวลาคุณก็ไม่ค่อยโยนบอลเข้าไป คือบางทีเนี่ยโอเคการส่งแฮร์รี่ลงมาเป็นกองหน้าอาจจะได้ผลก็ได้ แต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย มันดูเป็นการปรับหมากที่สับสนมึนงงแล้วก็ วุ่นวายเต็มไปหมดเลย ท่านผู้ชมครับผมไปเช็คมาจากคอมเมนต์แฟนบอล ทั้งในแฟนเพจของตัวเองคอมเมนต์วิดีโอ YouTube รวมไปถึง Twitter นะครับแฟนบอลต่างประเทศ ส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่ อยากให้แมนยูนะครับจับฉลากเจอบาร์เซโลนา <laughs> ซึ่งเรื่องนี้นะครับพอสโค ก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะ กับกระแสเสียงแฟนบอลส่วนใหญ่ ซึ่งส่วนตัวเขานะครับก็อยากให้แมนยูจับฉลากเจอบาร์ซ่า ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย พอสโคนะครับกล่าวว่า ผมอยากให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยได้เจอกับบาร์ซ่านะเพื่อความตื่นเต้นแล้วก็บรรยากาศที่มันยอดเยี่ยม ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะดีพอในการสามารถปราบบาร์เซโลนาได้ แต่ในอีกแง่หนึ่งพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆเป็นทีมที่ดีมากๆถึงแม้ว่าตัวผม อยากให้แมนยูไนเต็ดนั้นจับฉลากเจอพวกเขาก็จริงแต่พวกเขาอาจจะเป็นทีมที่คุณน่ะ ไม่อยากนะที่จะเจอแล้วก็สมควรเลี่ยง ก่อนจากลากันไปนะครับผมแถมข่าวตลาดซื้อขายนักเตะไปให้ เป็นสื่อเซอร์นะที่เป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือนะครับสูงมากๆสื่อหนึ่งทางฝั่งสเปน รายงานข่าวบอกว่าแอตเลติโกมาดริด พร้อมจะขายชูเอาเฟลิกซ์ ชูเอาเฟลิกซ์อีกแล้ว มีข่าวนะครับมาโดยตลอดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังเกตดีๆจะรายงานมาจากสื่อสเปนเกือบทั้งหมดเลยสื่ออังกฤษเนี่ยมีเหมือนกันแต่ว่าเบาบางนะส่วนใหญ่ จะเป็นทางฝั่งสื่อสเปน รายงานข่าวบอกว่าแอตเลติโกมาดริดพร้อมจะขายชูเอาเฟลิกซ์ออกจากทีมนะครับหลังจากที่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เพื่อที่จะสามารถเอาเงินก้อนโตก้อนเนี้ย มาเสริมทัพนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะรอบต่อไป หลังจากที่ต้องการจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมแล้วก็สโมสรนั้นตกรอบนะ ไม่ได้ไปเล่นนะครับแม้กระทั่งยูฟ่ายูโรปาลีกเท่ากับว่า ก็ต้องขาดเงินไปพอสมควรนั่นแหละ ก็จะเอาเงินจากการขายชัวเฟลิกตรงนี้มาปรับปรุงเรื่องของการเสริมทัพ โดยทางแมนยูนะครับยังให้ความสนใจอยู่ก็จริงแต่น่าจะไม่มีทางนะ จ่ายค่าตัวที่มันเวอร์วัง ระดับตัวเลขเกินร้อยล้านแบบที่แอตมาดริดเนี่ย เคยจ่ายนะครับตอนที่ซื้อเขามาจากเบนฟิก้าอย่างแน่นอน โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะดึงตัวชัวเฟลิกมาร่วมทีมในทันทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดมกราคมนี้ก็เปิดกว้างนะ ยังไงก็ได้หากว่าแอตมาดริดนั้นพร้อมที่จะพูดคุยหรือว่าตั้งค่าตัวนะครับอยู่ในตัวเลขที่มันเหมาะสม แต่ทำไมผมมีความรู้สึกว่าแมนยูเนี่ย งบประมาณในการเสริมทัพช่วงมกราไม่ได้เยอะขนาดนั้น เผลอๆเนี่ย จะมีถึง สี่สิบห้าสิบ ล้านหรือเปล่า ช่วงหลังมาเนี่ยมีข่าวบ่อยมากนะครับชัวเฟลิกถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแป๊บๆพรีเมียร์ลีกก็กลับมาเตะอีกแล้ว แต่โปรแกรมวันเสาร์เนี่ยไม่ค่อยเดือดจะไปเดือดวันอาทิตย์มีแต่บิ๊กแมตช์ทั้งนั้น เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันพรุ่งนี้นะครับคลิปก่อนเกมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บจบ